การเลิกพรรคและการรวมพรรคนะครับอยู่ในหมวดสิบ นะ การเลิกสาสาขาพรรคและตัวแทนพรรคประจำจังหวัดนะครับ เมื่อพรรคเลิกในข้อหนึ่งร้อยสามสิบห้าเจอยัง หนึ่งร้อยสามสิบห้ามีเมื่อพรรคเลิกตามข้อหนึ่งร้อยสามสิบสี่และมีการชำระบัญชีโดยหักหนี้สินและค่าใช้จ่ายแล้ว ยังมีทรัพย์สินเหลืออยู่เท่าใดให้โอนแก่มูลนิธิคณะก้าวหน้าทั้งสิ้น
อืม
นะโอเคมันนี้มาจากเพจของวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรนะครับ
มูลนิธิคณะก้าวหน้านี่นะไปดูกรรมการน่ะมันก็เต็มไปด้วยบุคคลที่เอ่ยชื่อมาก็รู้จักกันดีนะอย่างเช่นประธานชื่อวัฒนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อ่ะ
อ่า
ครับ
รองประธานในชำนาญจันเรืองพงศกรลอดชมพู สุรชัยศรีสารคามปิยบุตรเป็นกรรมการชอบเป็นกรรมการอะไรแบบนี้นะครับก็คือคนพรรคอนาคตใหม่แหละที่ถูกตัดสิทธิ์ไปส่วนหนึ่งนะ